بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور، برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله الحمد لله bersama syukur ta Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah เราsyukur ต่อ Allah Taala ที่พระองค์ Allah Taala นั้นได้ ให้เราสามารถที่จะ ลุกขึ้นมาหรือตื่นขึ้นมาจากการหลับไหล นับเป็นความ ประเสริฐ อันยิ่งใหญ่ที่ Allah Taala นั้น ได้ทรงเลือกเราให้เป็น กลุ่มชนที่สามารถที่จะ ตื่นขึ้นมาจากการหลับ ตื่นขึ้นมาเพื่อทำการภักดีต่อ Allah Taala ทำการละหมาด ในเวลา ที่หลายคน ยังหลับไหล ในเวลาที่ หลายคน เร่งรีบที่จะ ออกไปทำงานเร่งรีบที่จะหาปัจจัยยังชีพ เป็นเวลาที่หลายๆคน ไม่ได้ตระหนักถึงความยิ่งใหญ่ของ การละหมาด อัสซุบฮ์หรือการละหมาดอัลฟัจร เพราะฉะนั้น บรรดาผู้ที่ มีอีมานบรรดาผู้มุมินทั้งหลายนั้น บรรดาผู้ที่อัลลอฮฺตะอาลา ได้ทรงให้ทางนำให้ฮิดายะห์และเตาฟิก หลังจากที่เขาตื่นขึ้นมาในเวลา รุ่งในเวลาซุโบฮ์เขาจะเร่งรีบในการ สุญูด ในการละหมาดในการขอพรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้เป็นวันศุกร์เป็นวันที่ยิ่งใหญ่เป็นวันที่ประเสริฐ เป็นวันที่บรรดา อัศศอลิฮีน บรรดาผู้ที่ ซอเลห์ผู้ที่เป็นบ่าวของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น จะให้ความสำคัญ จนกระทั่งได้มีสายรายงานบอกว่าเป็น อีดุลฟุกเราะห์อีดุลมาซากีน เป็นวันรื่นเริงเป็นวันอีดของบรรดาผู้ที่มาซากีนผู้ที่ขัดสน เป็นฮิจญุลฟุกเราะห์บรรดาผู้ที่ฟะกีร ผู้ที่ขัดสน ผู้ที่ มิสกีนนั้นเป็นวัน แห่งการรื่นเริงเป็นวันอีดของเขา ในหนึ่งสัปดาห์ วันนี้เป็นวันที่อัลลอฮฺตะอาลานั้น ได้ทรงสร้างชั้นฟ้า นะ เป็นวันที่พระองค์อัลลอฮฺตะอาลานั้นได้ทรงสร้าง แผ่นดินที่เราเหยียบย่ำอยู่ เป็นวันที่พระองค์อัลลอฮฺตะอาลานั้น ทรงสร้างมนุษย์คนแรกนั่นก็คืออาดัมอะลัยฮิสสลาม แล้วก็เป็นวันที่อาดัมอะลัยฮิสสลามนั้น ได้ถูกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ส่งลงมาบน โลกใบนี้ที่เราอาศัยอยู่ โลกที่วงวานของอาดัมนั้นได้อาศัยอยู่จนกระทั่งปัจจุบัน นับเป็นเวลา ที่นานเป็นเวลาที่หลายหลาย หมื่นปีหลายหลาย ล้านปี ที่มนุษย์นั้นได้อาศัยอยู่บนโลกแห่งนี้ พร้อมที่จะอาศัยอยู่ นะมนุษย์ได้สร้าง เผ่าพันธุ์ขึ้นมา ซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์ที่ได้ มีเกียรติณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะละกัดกัรรัมนาบะนีอาดัม เผ่าพันธุ์มนุษย์นี่บะนีอาดัมนี่เผ่าพันธุ์ของอาดัมนี่เป็นเผ่าพันธุ์ที่อัลลอฮฺตะอาลาทรง ให้ความประเสริฐ วะฮะมัลนาฮุมฟิลบัรริวัลบะฮ์ วะรซักนาฮุมมินัตฏอยยิบาต อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงให้ปัจจัยยังชีพให้สิ่งดีงามมินัตฏอยยิบาต ได้ให้พวกเขานั้นได้ สามารถที่จะ ประกอบอาชีพสามารถที่จะดำรงชีวิต ทั้งบนบกและก็ บน ทะเลหรือบนน้ำ เพราะฉะนั้นมนุษย์เราต้องตระหนักถึงเนืมัตอันยิ่งใหญ่ที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงให้เรานั้น เป็นมนุษย์ เป็นคน ที่อัลลอฮฺตะอาลานั้น ได้ทรง ให้เกียรติ และเหนือสิ่งอื่นใด สิ่งที่มันยิ่งใหญ่สำหรับเรานั้นก็คือ เราได้รับเนืมัตอัลอีมาน นะเนืมัตอัลอิสลาม นะเนืมัตอัลอีมานและก็เนืมัตอัลอิสลาม ซึ่งเป็นเนืมัตที่ยิ่งใหญ่ที่มนุษย์นั้นขวนขวายจะหามา ถ้าเราย้อนไปดูประวัติศาสตร์เราย้อนไปดูประวัติศาสตร์ 1,400 กว่าปีที่แล้ว หรือก่อนหน้านั้น สังคมสมัยญะฮีลียะห์สังคมสมัย ยุคสมัยของญะฮีลียะห์ยุคสมัยของคนที่อยู่ ในชนที่ โง่เขลา เขาได้ใช้ชีวิต ในยุคสมัยที่ เหมือนกับยุคสมัย ของการ ใช้ชีวิตแบบสัตว์ คนที่เข้มแข็ง นะเผ่าที่แข็งแรงเผ่าที่ เข้มแข็ง สามารถที่จะเอาชนะเผ่าที่อ่อนแอกว่า ดังนั้นอัลลอฮฺตะอาลาได้ส่งท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในสภาพสังคมที่มันแตกสลาย ในสภาพความเป็นอยู่ในยุคสมัยที่เสื่อมโทรม รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ถูกประทานลงมา พร้อมกับเราะห์มะตัลลิลอาลามีน นะเราะห์มะ kepada alam rahmatan lil alamin เป็นศาสนทูตองค์สุดท้ายที่อัลลอฮฺตะอาลานั้นได้ส่งลงมา แล้วก่อนหน้านั้นก็มีศาสนทูต หลายหลายคนที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ส่งลงมา แต่เป็นศาสนทูตจำกัด เฉพาะ กลุ่มชนเฉพาะ วงวานเฉพาะ เครือญาติ แต่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือท่านศาสนทูตมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น กาฟะตัลลินนาสท่านได้ส่งลงมานั้นเพื่อมนุษยชาติ มนุษยชาติทั้งหมดที่อยู่บนโลกแห่งนี้ เราะห์มะตัลลิลอาลามีนเพื่อนำสารเราะห์มะห์ ความสงบสุข แก่โลก วันนั้นเราจะทำยังไง นะ เราต้องย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ เราต้องย้อนกลับไปดูสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสมัยท่านรอซูลุลลอฮ์ หรือในสมัยท่านในสมัยบรรดาซอฮาบะห์ของท่าน หรือในสมัยของบรรดาชนรุ่นก่อนชนรุ่นซะลัฟ เขาเรียนรู้อิสลามยังไง และเขาปฏิบัติ อามัลเขาปฏิบัติ ยังไงในเรื่องของอัลอิสลาม เพราะนั้นอิสลาม ได้ขยาย อิสลามนั้นได้ถูกขยายอิสลามนั้นได้ถูก เผยแผ่ ผ่านบรรดา คนรุ่นก่อน เพียงใช้เวลาไม่ถึง 20-30 ปีนั้น 30 40 ปีในสมัยซอฮาบะห์ อิสลามได้มาถึงประเทศจีนอิสลามได้มาถึงชมพูทวีปอิสลามได้เข้ามาในทวีปเอเชีย เพราะอิสลามนั้นไม่ใช่ศาสนาที่เฉพาะเจาะจง สำหรับคนอาหรับ อิสลามไม่ได้เลือก ว่า คนอาหรับเท่านั้นที่จะต้องเป็นมุสลิม คน เผ่าอื่นหรือคนเชื้อชาติอื่นนั้นไม่สามารถที่จะเป็นมุสลิม วันนั้นการ เข้ามาสู่ศาสนาอิสลามในสมัยแรกๆในยุคสมัยของความเจริญรุ่งเรืองในด้าน ศาสนานั้น มันสร้างอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ นะสร้างอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ อิสลามสามารถที่จะปกครอง สร้างระบบการปกครองที่รับรองความสงบสุข นะอิสลามได้สร้างระบบการปกครอง ที่สามารถที่จะให้ โลกนี้เกิดสันติสุข เหมือนกับอัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่ามาอัรซัลนากะอิลลาเราะห์มะตัลลิลอาลามีน เป็นภารกิจหลักของบรรดามุมินนี่ต้องสร้างเราะห์มะห์ ต้องสร้างความสันติสุขให้เกิดขึ้น ดังนั้น มุสลิม จึงได้ชื่อว่ามุสลิมจึงได้ชื่อว่าศาสนาอัลอิสลาม มาจากคำว่าซะลิมก็คือการความสันติสุขความสันติสุข เราต้องสร้างให้เกิดความสันติสุข อันนั้นที่เขาบอกว่าสันติสุขชายแดนใต้สันติสุขตรงนู้นตรงนี้ สันติสุขนี่เป็นศาสนาเป็นสิ่งที่มุสลิมเนี่ยต้องยึดเหนี่ยว เราจะทำยังไงให้เกิดความสันติสุข สันติสุขในด้าน ตัวเอง อัลมุสลิม มันซะลิมัล มุสลิมูนะมินลิซานิฮิวะยะดิฮิ ท่านนบีบอกท่านจะไม่ใช่มุสลิม ตราบใดที่ท่านไม่สามารถที่จะ ทำให้คนอื่นนั้นเกิดความสันติสุขทั้งด้วยวาจาหรือทั้งด้วยการกระทำ วาจาการพูดการเปล่งเสียงออกมาการพูด ต้องสื่อไปในทางให้เกิดสันติสุข การกระทำก็เหมือนกันต้องสื่อไปในทางของให้เกิดสันติสุขเพราะเขาจะไม่เป็นมุสลิมที่สมบูรณ์ถ้าเขาไม่สามารถที่จะ ให้คนที่อยู่รอบข้างเขานั้นเกิดความสันติสุขมันสลิมเขา ต้องรอดพ้น จากลิ้นจากการพูดจากการกระทำของเขา อันนี้เป็นสิ่งที่มันอยู่ใกล้ตัว เป็นสิ่งที่มุสลิมนั้นต้องตระหนักว่าเขามานี่ เขาเกิดมาอยู่บนโลกแห่งนี้นี่ เราเกิดมาอยู่บนโลกแห่งนี้นี่เราต้องนำสารสันติสุขของอิสลามมาใช้ บรรดาอัมบียะบรรดารอซูล บรรดาวงวานของซอฮาบะห์ของท่าน ก็นำสารสันติสุขนี้มาสู่ประชาชาติมาสู่มนุษยชาติ เพราะอิสลามนั้นได้แผ่ขยาย อย่างรวดเร็ว แผ่ขยายอย่างรวดเร็ว ทุกทวีป ในตอนนี้นี่ ถ้าเราไปดู ในทวีปยุโรปนะอิสลามนั้นได้ขยาย อิสลามได้คืบไปในทวีปยุโรปนั้น รวดเร็วมากการเพิ่มขึ้นของบรรดามุสลิมใหม่ๆการเข้ารับศาสนาอิสลามใหม่ๆ ของบรรดาเยาวชนของบรรดาหนุ่มสาวของบรรดา นักวิทยาศาสตร์ของบรรดาผู้คนที่ มีความรู้ ศึกษาในเรื่องของอัลอิสลาม ในขณะที่ เรามาดูฝั่งของเราเรามาดู ในแถบเอเชียเรามาดูในแถบ บ้านเรา การเข้ารับนับถืออิสลามนี่น้อยมากถ้าเราจะ ไปดูสถิติการเข้ารับศาสนาอิสลาม ทำไมเป็นอย่างนั้นเราต้องคิดว่าทำไม คนรุ่นก่อนที่เข้ามาเผยแผ่อิสลามนี่ เขาได้รับการตอบรับ จาก ชุมชนเผ่ามาลายูที่เราอาศัยอยู่ 400-500 กว่าปีที่แล้วนี่เราก็ไม่ได้เป็นมุสลิมเราก็ไม่ได้นับถือศาสนาอิสลาม แต่อัลลอฮฺตะอาลาได้ประสงค์ให้ เรานั้น เป็น กลุ่มชนเป็นชนเผ่าเป็นเชื้อชาติหนึ่ง ในหลายๆเชื้อชาติที่รับศาสนาอิสลาม400 กว่าปี500 กว่าปี แต่ก็มีเชื้อชาติหลายเชื้อชาติที่เข้ารับอิสลามนั้น ก่อนกว่าเราเพราะฉะนั้นอิสลามนั้นไม่ได้จำกัดเฉพาะเชื้อชาติไม่ได้จำกัดเฉพาะกลุ่มชนเผ่า แต่อิสลามนั้น ครอบคลุมทั้งมนุษยชาติที่อยู่บนโลกนี้ วะมาอัรซัลนากะอิลลาเราะห์มะตัลลิลอาลามีน เป็น ภารกิจของ ท่านรอซูลเป็นภารกิจของเราเป็นภารกิจของบรรดามุสลิม ที่ต้องนำสารเราะห์มะตัลลิลอาลามีน อันนั้นเราจะต้องไปดูคำสอน ต้องกลับไปหาคำสอนของท่าน รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในสมัยของท่านรอซูลุลลอฮ์นี่ จะมีคนหลายเชื้อชาติที่เข้ามาอยู่ ในมะดีนะห์ มี คนเปอร์เซียซัลมานอัลฟาริซี มีคนโรมมีชาวโรมซุฮัยบอัลโรมี มีบิลาลมาจากแอฟริกา ก็มีทาสอีกหลายคนที่มาจากประเทศแอฟริกา มียะฮูดมีบรรดาคนยะฮูดอยู่ในมะดีนะห์ มีคนคาเฟร อยู่มะดีนะห์ อันนี้คือสังคมในสมัยท่านรอซูลุลลอฮ์แต่สังคมในสมัยนั้นเป็นสังคมที่เกิดความสันติสุข บรรดามุสลิมนั้น บรรดาคนที่เป็นมุมินบรรดาคนที่เป็นมุสลิม เขาใช้แบบอย่างเขาใช้ศาสนาเขาใช้การดำรงชีวิตแบบท่านศาสดาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในการอยู่ เป็นสังคมเพราะนั้น เราเป็นมุสลิมที่อาจจะมาอยู่ในสภาพสังคมที่ไม่เหมือนกันเช่นพี่น้องเรามาจาก แม่ฮ่องสอนมาจาก สูงสุดเหนือสุดของประเทศนี่เราก็อยู่ใต้สุดของประเทศ ซึ่งท่านกับเรานั้น ก็ไม่ได้บอกว่า เรานี่ดีกว่าท่าน หรือท่านดีกว่าเราไม่ได้นบีบอกว่าลาฟัฎลลิอารบีวะลาอาจมี ในอิสลามนี่ไม่ได้บอกว่าคน เชื้อชาติโน้นดีกว่า ชนชาติมาลายูดีกว่าหรือชนชาติ โน้นดีกว่านี่ไม่ใช่อิสลามไม่ได้บอกอย่างนั้นแต่อิสลามบอกว่า อักรมะกุมอินดัลลอฮิอัตกากุม ประชาชาติหรือมนุษย์กลุ่มชนที่ประเสริฐที่สุดในหมู่สู่เจ้าก็คือบุคคลที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺตะอาลา ดังนั้นความยำเกรงนี่ไม่ได้บอกว่าต้องเป็นเชื้อชาตินี้ชนชาตินี้ ดังนั้นความยำเกรง ถึงแม้เขาจะเป็นบ่าวหรือแม้เขาจะเป็นทาสแต่เขามีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺตะอาลานั่นก็เป็นบุคคลที่ประเสริฐที่สุดในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันได้ทำยังไงให้เรานี่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺตะอาลา การสร้างความสันติสุขการสร้างความยำเกรงต่ออัลลอฮฺตะอาลานั้นเป็นสิ่งที่สำคัญในการดำรงชีวิต เพราะการใช้ชีวิตบนโลกใบนี้นี่ มันเต็มไปด้วยขวากหนามมันเต็มไปด้วย สิ่งที่มันทำลายสิ่งที่มัน เย้ายวนสิ่งที่มันจะให้เรานั้นห่างไกลจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะนั้นอุลามะบอกว่าโลกใบนี้นี่ก็เปรียบเสมือนเงาที่เราตามทุกวัน เงาที่เราตาม ยิ่งเราวิ่งเร็วเท่าไหร่เงาตัวนั้นมันก็ยิ่งวิ่งเร็วขึ้น เราไม่เคยตามมันทันเลย ตราบใดที่เรามีชีวิตเนี่ยเราไม่เคยตามเงาเราทัน บางคนบอกว่าจะจับเงาจับไม่ทัน แต่เมื่อสิ้นเราแล้วเงาของนั้นก็จะหายไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้สิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงประทานให้เรา การมีชีวิต การใช้ชีวิต ทรัพย์สมบัติที่อัลลอฮฺตะอาลาประทานให้เรา ปัจจัยยังชีพที่อัลลอฮฺตะอาลาประทานให้เรา เป็นเนืมัต เป็นความโปรดปรานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นเราต้องใช้เนืมัตอันนี้ในการชุกรต่ออัลลอฮฺตะอาลา ในการชุกรต่ออัลลอฮฺตะอาลาและก็เสริมสร้างความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วมุมินจะอยู่ ที่ไหนก็ได้มุมินเนี่ย คนมุมินนี่อยู่ตรงไหนก็ได้ ไม่จำเป็นว่าเวลาคนมุมินแล้วต้องอยู่ใน3จังหวัด คนมุมินแล้วต้องอยู่ในตัวเมืองหรือใน3จังหวัดหรือในประเทศที่เป็นมุมินแต่มุมินไปอยู่ตรงไหนก็ได้ นะเพราะเขามีภารกิจที่ต้องนำสารความเป็นเราะห์มัตของอัลอิสลามมาใช้ เพราะนั้นการขยายตัวของศาสนาอิสลาม ในปัจจุบันนี้ ถ้าเรามองดูถ้าเราดูตามสื่อนี่ ประเทศยุโรปเป็นทวีปยุโรปเป็นทวีปที่มีการขยายตัวอย่างรวดเร็ว ไม่เหมือนในทวีปเอเชียไม่เหมือนในบ้านเราว่าบ้านเราเนี่ยถ้าเราดู การขยายตัวแต่การตื่นตัวนั้น เราก็มีการตื่นตัว นะเราก็มีการตื่นตัว เรามีการตื่นตัวว่า เรานี่ ต้องรับหลักการหรือต้องปฏิบัติหลักการที่ถูกต้อง นั่นคือหลักการ ของศาสนาบนพื้นฐานของกิตาบุลลอฮ์และก็สุนนะห์ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะศาสนานี้จะไม่ทรงตอบรับ อัลลอฮ์ตะอาลาจะไม่ทรงตอบรับศาสนาที่เรานั้นปฏิบัติโดยไม่ยึดถือแม่บทจากอัลกุรอานจากสุนนะห์นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไม่จะเป็นการอิบาดะห์ การภักดีต่ออัลลอฮ์ การใช้ชีวิตการดำรงชีวิตของอิสลามนั้นเป็นวิถีของการดำรงชีวิต มันไม่ใช่พิธีกรรมอิสลามนี่ไม่ใช่พิธีกรรม เราบางทีบอกว่าเอาพอเวลาคนตายเอาตายแล้วก็ไปฝังตามพิธีกรรมศาสนาอิสลามเวลาแต่งงานแต่งงานตามพิธีกรรมศาสนาอิสลามอิสลามที่จริงไม่ใช่พิธีกรรมอิสลามเป็นวิถีเป็นการใช้ชีวิตที่อยู่บนวิถีที่อัลลอฮฺตะอาลาที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงปฏิบัติมาเป็นวิธีการใช้ชีวิตแบบง่ายๆเป็นวิธีการใช้ชีวิต มันไม่ได้เป็นพิธีรีตรองไม่ได้เป็นพิธีกรรมต่างๆเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้วิธีการดำรงชีวิตแบบอิสลาม แบบซอฮาบะห์แบบท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่เราจะพบว่าเรานี่เป็นกลุ่มชนที่ประเสริฐที่สุดอักรมะกุมอินดัลลอฮ์ประเสริฐที่สุดนะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นพี่น้องที่มีเกียรติ เราต้องตระหนัก ว่าในวันนี้นี่ เราใช้ชีวิตไปในหนทางไหน เราต้องถาม ว่าในขณะที่เรามีชีวิตอยู่นี่ในขณะที่เรายังใช้ชีวิตอยู่ในขณะที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงให้เรามีชีวิตอยู่นี่เราได้ใช้ไปในหนทางไหน เราใช้ชีวิตแต่ละวันนั้นในหนทางของอัลลอฮฺตะอาลาหรือไม่ การทำงานของเรา การเข้าสังคมการใช้ชีวิตอยู่แต่ละวันนั้น เราได้ใช้ เพื่อ พดุงศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากน้อยแค่ไหนนี่เป็นคำถามที่เราต้องถาม และก็การปฏิบัติของเรา การเชิญชวนพี่น้องของเราการเชิญชวนการปฏิบัติหรือการ ให้พี่น้องที่ไม่ใช่มุสลิมเนี่ย ได้มีความเข้าใจในเรื่องของอิสลามได้อย่างไร เพราะฉะนั้นบางทีอิสลามนี่ไม่จำเป็นต้องพูด เพียงแค่ปฏิบัตินี่เขาเข้าใจว่าโอ้คนแบบนี้ก็เป็นคนมุสลิม บางทีเราไม่ต้องพูดการดาวะบางทีก็ไม่ต้องพูด มันดาวะแบบที่ไม่ต้องพูดก็มี เป็นดาวะด้วยอัคลากด้วยมารยาทด้วยจริยวัตรที่ดีงาม เราต้องดูว่าท่านรอซูลุลลอฮ์นี่เขามีจริย เพราะฉะนั้นอิสลามนี่ ถ้าเราใช้อิสลามถ้าเรา เรียนรู้ในเรื่องของอิสลามที่แท้จริง จะไม่มีคนที่อยู่บนโลกแห่งนี้จะไม่เข้ารับอิสลามเลย เพราะนั้นในประวัติศาสตร์นั้นได้ มีเรื่องราวมากมายในประวัติศาสตร์ ที่ทำให้บรรดาคนที่เกลียดชังต่อศาสนาอิสลาม เวลาเขาไปเจอเวลาเขาไปได้สัมผัส กับบุคคลที่เป็นมุสลิมในสมัยนั้น ทำให้ความคิดของเขานั้นเปลี่ยน จากเป็นบุคคลที่เกลียดชังเป็นคนที่อาฆาตต่ออิสลามเป็นบุคคลที่รักเป็นบุคคลที่พร้อมที่จะทุ่มเทและก็เสียสละเพื่ออิสลาม เพราะนั้นเราต้องเรียนรู้ประวัติศาสตร์เราต้องกลับไปสู่แนวทางที่ถูกต้องนั่นคือแนวทางของ กิตาบุลลอฮ์และก็สุนนะห์ท่านนบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการดำรงชีวิตจะทำให้เรานั้น ได้ทรงตอบรับต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ถ้าเราใช้ชีวิต ไม่อยู่บนพื้นฐานของ กิตาบุลลอฮ์ไม่อยู่บนพื้นฐานของท่านสุนนะนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะว่ารัดดุน ก็จะถูกการปฏิเสธต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราก็จะเป็นกลุ่มชนที่เสียเปล่าเป็นชนที่ขาดทุนในวันกิยามะห์เพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาในเรื่องของอัลกุรอานนะสิ่งที่ใหญ่ที่สุดศึกษาอัลกุรอาน เรียนรู้ในเรื่องของการอ่านอัลกุรอานเรียนรู้ในเรื่องของความหมาย นะศึกษาสุนนะห์คือหะดีษท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเรียนสองสิ่งนี้ นะสองสิ่งนี้ถ้าเราเรียนนบีบอกลันตะดิลลูท่านจะไม่ ตะดิลลูแต่สะมันจะไม่หลงทางอย่างแน่นอนนะถ้าเราเรียนกุรอาน นะเรียนรู้ในเรื่องของกุรอานเรียนรู้ในเรื่องของหะดีษนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านจะไม่หลงทาง ฉะนั้นเราต้อง กลับมาสู่สิ่งที่ทำให้ มุสลิมนั้น มีความสูงส่งนั่นคือกิตาบุลลอฮ์สุนนะฮ์รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตราบใดที่มุมินตราบใดที่มุสลิมทั่วโลกนี่หรือมุสลิมที่อยู่ตรงไหนนี่ถ้าเขากลับมาสู่กิตาบุลลอฮ์กลับมาสู่สุนนะฮ์รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเขาจะ ได้รับการ เชิดชูได้รับการ ยกให้สูงสูงส่งณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ ในขณะเดียวกันถ้ามุสลิม ละทิ้ง คำสอนของกิตาบุลลอฮ์และห่างไกลจากสุนนะฮ์รอซูลุลลอฮ์ เขาก็จะเป็นกลุ่มชนที่ อ่อนแอ เหมือนในสมัยนี้เป็นกลุ่มชนที่อ่อนแอ เป็นประเทศที่อ่อนแอ เป็นกลุ่มชน ที่อ่อนแอ ถูกกดขี่ข่มเหงนะ ดูเราดูเกิดปัญหามากมายในโลกนะปัญหามากมายในประเทศมุสลิม นะปัญหามากมาย เกิดขึ้นมาเพราะฉะนั้น สิ่งสำคัญก็คือเราต้องศึกษานะต้องศึกษาเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ อยากจะฝากให้ว่าเราน่าจะศึกษาน่าศึกษา อิสลามอย่างแท้จริงจากกิตาบุลลอฮ์และก็สุนนะฮ์รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็จะทำให้เรานั้นได้รับการใช้ชีวิตการใช้ในการสื่อในการดะวะห์ในการ เผยแผ่อิสลามนั้นก็ใช้กิตาบุลลอฮ์ใช้ในทางกิตาบุลลอฮ์และก็สุนนะฮ์รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการเผยแผ่ นั่นคือสิ่งที่สำคัญนะครับ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
Wah.